เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังเสียงอันไพเราะของกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของไม้กับสายกีตาร์นะครับ แต่มันคือโลกทั้งใบเลยที่เต็มไปด้วยศิลปะ ความทุ่มเท แล้วก็เรื่องราวของคนอีกมากมาย เอาล่ะครับ เรามาลองดำดิ่งสู่โลกใบนี้ไปพร้อม ๆ กัน จุดเริ่มต้นของทุกอย่างมันอาจจะดูเรียบง่ายนะครับ ก็แค่ไม้กับสาย เหมือนอย่างกีตาร์พอลาลัสซาลินีตัวในภาพนี้ แต่สิ่งที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ มันคืออารมณ์ความรู้สึกที่บางทีก็จับต้องไม่ได้ แต่ว่าเราสัมผัสมันได้ถึงหัวใจเลยทีเดียว และการเดินทางที่เราจะไปกันในวันนี้ จะเริ่มต้นขึ้นที่จุดกำเนิดของเสียงเลยครับ นั่นก็คือจากมือของช่างฝีมือ ผู้ที่รังสรรค์เครื่องดนตรีเหล่านี้ขึ้นมา ลองดูภาพนี้สิครับ จากมือที่ค่อยๆ แกะสลัก ค่อยๆ ขึ้นรูปไม้ดิดอย่างประณีต จนกลายมาเป็นผลงานที่สวยงาม พร้อมที่จะบรรเลงเพลงออกมา มันคือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ที่เชื่อมโยงความทุ่มเทของช่างฝีมือ เข้ากับเสียงดนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นมา และช่างฝีมือเหล่านี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะทางด้วยนะครับว่าลูเทีย คือพวกเขาไม่ใช่แค่ช่างไม้ธรรมดานะครับ แต่เป็นศิลปินที่ต้องเข้าใจทั้งเรื่องฟิสิกส์ของเสียง แล้วก็เรื่องสุนทรียศาสตร์ เพื่อสร้างเครื่องดนตรีที่ไม่ได้แค่มีเสียง แต่ต้องมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ คำพูดของคุณอองตวนเกเรโรนี่สะท้อนความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากๆ ระหว่าง นักดนตรีกับเครื่องดนตรีได้ดีเลยนะครับ มันคือการตามหาคู่หูที่ใช่ ที่จะมาช่วยถ่ายทอดตัวตนของศิลปินคนนั้นออกมาให้ดีที่สุด เอาละครับ พอมีเครื่องดนตรีแล้ว ก็ถึงเวลาของคนที่จะมอบชีวิตให้กับมัน ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าเส้นทางของนักดนตรีเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง และนี่ก็คือหนึ่งในศิลปินที่กำลังเจิดจรัสอยู่บนเส้นทางนี้เลยครับ คุณเวราดานิลีนา ซึ่งบทสัมภาษณ์ของเธอก็ทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า เวทีการประกวดต่างๆ หรือการได้รับการยอมรับในวงกว้างเนี่ยมันสำคัญต่ออาชีพนักดนตรีมากแค่ไหน คำพูดของคุณเวราในครั้งเนี้ยโอ้โหทรงพลังมากเลยครับ มันเหมือนการสรุปหัวใจของการเป็นศิลปินได้เลยนะ นั่นก็คือการเดินทางเข้าไปข้างในจิตใจตัวเอง เพื่อค้นหาเสียงที่เป็นของเราจริง ๆ คือเส้นทางของศิลปินทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ล้วนเต็มไปด้วยการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง การแข่งขัน แล้วก็การค้นหาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเอง มันคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ ครับ เอาละครับ เราคุยเรื่องคนสร้างคนเล่นไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของกระบวนการเรียนรู้กันบ้างดีกว่า ว่ากว่าจะดีดออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในโลกของการเรียนกีตาร์ก็คือการจัดลำดับความยากง่ายของบทเพลงนี่แหละครับ อย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลย เขามีการใช้สัญลักษณ์ง่ายๆ เพื่อบอกระดับความยากตั้งแต่ facile หรือว่าง่าย ไปจนถึง difficile หรือว่ายาก ซึ่งมันทำให้ผู้เรียนเห็นเส้นทางการพัฒนาของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย การไต่ระดับของนักเรียนก็จะเป็นไปตามลำดับขั้นแบบนี้เลยครับ คือเริ่มจากเพลงง่ายๆ อย่าง El Condor Pasa เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเครื่องดนตรี พอเริ่มคล่องแล้วก็ขยับไปสู่เพลงที่ท้าทายขึ้นมาหน่อยอย่างแตงโก และท้ายที่สุด เป้าหมายก็คือการไปให้ถึงบทเพลงที่ต้องใช้ความสามารถขั้นสูง อย่างมาซูก้าของตาเลกานั่นเองครับ พอมีทักษะทางเทคนิคที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ขั้นต่อไปของศิลปินก็คือการก้าวข้ามเรื่องเทคนิคเหล่านั้น ไปสู่การสร้างตัวตนทางดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองให้ได้ โลกของกีตาร์คลาสสิกนี่มันกว้างใหญ่มากเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็คือการให้ความเคารพต่อรากฐาน แล้วก็บทเพลงอมตะต่างๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆ อย่างไม่หยุดนิ่งเลย ซึ่งทั้งสองด้านนี้แหละครับ ที่ทำให้โลกของกีตาร์คลาสสิกมีสีสันอยู่ตลอดเวลา และนี่คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการบุกเบิกสิ่งใหม่ ๆ เลยครับ วง Quatuor Eclipses คือพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การเล่นบทเพลงคลาสสิก แต่ยังท้าทายขอบเขตเดิมๆ ด้วยการนำเพลงจากที่ต่างๆ อย่างเพลงประกอบภาพยนตร์ มาเรียบเรียงใหม่สำหรับกีตาร์สี่ตัว เป็นการสร้างสรรค์มิติใหม่ๆของเสียงออกมาเลยครับ และที่น่าสนใจก็คือ ทุกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ยล้วนมีความสำคัญต่อการสร้างเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปินนะครับ แม้กระทั่งการเลือกใช้สายกีตาร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรังสรรค์ sound เฉพาะตัวได้เหมือนกัน การเดินทางของนักกีตาร์ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความหลงใหลในสิ่งเดียวกัน จะเห็นได้เลยครับว่าโลกของกีตาร์คลาสสิกนั้นเต็มไปด้วยการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบคู่ หรือว่าเล่นเป็นวง สี่ คนแบบนี้ มันคือการสร้างสรรค์ดนตรีผ่านสิ่งที่เรียกว่าการสนทนาด้วยเสียงที่งดงามมากครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงเลย มีตั้งแต่ลูเทีย หรือผู้สร้าง มีศิลปิน หรือผู้แสดง มีครูที่คอยให้คำแนะนำ มีนักประพันธ์เพลง มีนักเรียนที่เป็นคนรุ่นต่อไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผู้ชื่นชอบหรือผู้ฟัง ทุกคนคือส่วนสำคัญที่ทำให้โลกใบนี้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ จากทั้งหมดที่ว่ามาจะเห็นว่าเรื่องราวของกีตาร์คลาสสิกนั้นมีชีวิต แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเสียงของบทต่อไปในหน้าประวัติศาสตร์นี้ มันจะเป็นอย่างไร ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราทุกคนในชุมชนนี้ต้องร่วมกันเขียนมันขึ้นมาครับ